รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการรู้ทันกลโกงนะครับ วันนี้อยู่กับผมท็อปชลทิศผู้ดำเนินรายการนะครับ คุณผู้ชมครับ ต้องบอกว่าเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยประเทศของเรานะครับ ก็ทำการรณรงค์แล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากนักท่องเที่ยวภายในประเทศ หรือว่าจากนักท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับ ก็ทำให้เรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยมีเงินหมุนเวียนเป็นจำนวนมาก แล้วก็มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นช่องทางนะครับให้กับเรื่องของการขายทัวร์แล้วก็เรื่องของการนำทัวร์นั่นเอง ทีนี้มิจฉาชีพครับเห็นช่องทางตรงนี้ ก็เลยมาหลอกขายทัวร์กับนักท่องเที่ยวทำให้เสียเงินกันไปนักต่อนักแล้วครับ วันนี้ครับรู้ทันกลโกงเราจะมาตามติดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการหลอกขายทัวร์ ภัยใกล้ตัวที่เราต้องรู้ครับ
การขายโปรแกรมทัวร์เป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง ที่นักท่องเที่ยวนิยมเลือกใช้ เพื่อซื้อทัวร์ที่มีการจัดโปรแกรม ตั้งแต่ที่พัก อาหาร และกิจกรรมต่างๆทั้งหมด ในราคาที่สมเหตุสมผล สาเหตุนี้จึงเป็นที่นิยมของคนที่รักในการท่องเที่ยว และจังหวัดกระบี่เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ได้รับความนิยมในการท่องเที่ยวแบบโปรแกรมทัวร์เป็นอย่างมาก แต่ ก็ยังมีกลุ่มบริษัททัวร์ที่หลอกขายทัวร์อยู่ไม่น้อย ปัจจุบัน จำนวนการหลอกขายแพ็กเกจนั้นมีมากขึ้น แม้ว่าจะเป็นข่าวมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง แต่การใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายของพวกมิจฉาชีพ ทำให้หลายๆคดี จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่สามารถส่งฟ้องได้ เพราะต้องรอรวบรวมคำร้องจากผู้เสียหาย และผู้เสียหายหลายคนก็ปล่อยเลยตามเลย สาเหตุเป็นเพราะไม่อยากเสียเวลา เหมือนอย่างเช่นกรณีคดีของบริษัทกระบี่ภูพระนางรีสอร์ทที่หลอกขายแพ็กเกจทัวร์และที่พัก ที่มีผู้เสียหายจำนวนมากออกมาร้องเรียน และแจ้งดำเนินคดีจนเจ้าหน้าที่รวบรวมข้อมูลหลักฐานจนจับกุมแก๊งหลอกขายทัวร์นี้ได้ในที่สุด แต่ทุกวันนี้ ผู้กระทำผิดและบริษัทที่หลอกลวงก็ยังคงลอยนวลอยู่และยังคงเป็นหน้าเดิมๆแต่มีการเปลี่ยนชื่อบริษัทและจดทะเบียนใหม่โดยใช้เงินทุนจดทะเบียนเพียง หนึ่งหมื่น บาทก็สามารถเปิดบริษัทขายทัวร์จอมปลอมได้ทำให้ธุรกิจการหลอกขายแพ็กเกจทัวร์นั้นเติบโตอย่างรวดเร็วและมีการออกบูธตามห้างสรรพสินค้า ย่านชานเมืองอีกด้วย จึงไม่ผิดที่จะมีข่าวการหลอกขายทัวร์ปลอมอยู่บ่อยๆ ดังกรณีหนึ่งในผู้เสียหายจากการซื้อทัวร์กระบี่ สามวัน สองคืน แต่กลับโดนเบี้ยว และมีไกด์คนหนึ่งแสดงตัวขอนำเที่ยว โดยที่คิดค่านำเที่ยว สองพันห้าร้อย บาทต่อคน
ฮัลโหล
เรื่องที่เราจะไปเที่ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราเจอกันที่สนามบินเก้าโมงนะเว้ยเก็บเสื้อผ้าอย่างเนี้ย
เออเรียบร้อยแล้ว
เออเออได้ได้งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันโทรหาด้วยนะ
โอเคเพื่อนเจอกัน
เฮ้ยนั่งเลย ใจร่มๆนี่ดูสถานที่ท่องเที่ยวก่อนวันนี้ทัวร์นี่แจ่มมาก
เฮ้ย มีหาดอ่าวนางด้วยอ่ะ
เออ
เฮ้ย เมื่อวานเพื่อนมึงโพสต์มาบรรยากาศอย่างฟินอ่ะ
จริงดิ
น้ำนี่เขียวมากเลยใสเลยอ่ะ
น่าไป เฮ้ยโทรติดต่อบริษัทขายทัวร์ที่ซื้อไว้ไม่ได้เลยวะ
เอาทำไมเป็นงั้นอ่ะ
คุณสมนึก เดินทางมาถึงร้านกาแฟที่นัดหมายกับบริษัทที่ตนซื้อทัวร์ไว้ แต่กลับโดนเบี้ยว และทันใดนั้นเอง ก็มีชายหนุ่มคนหนึ่ง เดินเข้ามาถามไถ่และแนะนำว่าตัวเองเป็นไกด์นำเที่ยว
สวัสดีครับ มีเรื่องอะไรให้ผมช่วยเหลือหรือเปล่าครับ ดูสีหน้าคุณคุณไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
คือพอดีผมซื้อบริษัททัวร์กับที่นี่ไว้อะครับ แล้วเราก็นัดเจอกันที่ร้านนี้แต่พอถึงเวลาจริงดันติดต่อไม่ได้ครับนี่ครับ
อ๋อ สงสัยจะโดนหลอกแล้วล่ะครับ เอาอย่างนี้ไหมครับ ผมเป็นไกด์ครับ เดี๋ยวผมจะพาพวกคุณเที่ยวเอง แต่จะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มคนละ สองพันห้าร้อย บาท พร้อมอาหารและที่พัก ส่วนเรื่องทัวร์ที่คุณซื้อมา คุณก็กลับไปฟ้องร้องเอาเองนะครับ ไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้ว
เอาไงดีวะเพื่อน
ไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้วอ่ะ เออเอาก็เอา ครับคุณครับ เดี๋ยวผมขอไปกดตังค์ก่อนนะครับ
อ๋อได้ครับ เดี๋ยวมาเจอกันตรงนี้นะครับ
หลังจากที่คุณสมนึกโดนเบี้ยวจากการซื้อทัวร์ก็ได้ตกลงจ่ายเงินเพิ่มกับชายหนุ่มที่อ้างตัวมาเป็นไกด์ในราคา สองพันห้าร้อย บาท โดยที่ไม่รู้เลยว่าชายหนุ่มที่อ้างตัวเป็นไกด์นั้นได้จดทะเบียนเป็นไกด์อย่างถูกต้องหรือเปล่า จากกรณีการโดนหลอกให้ซื้อทัวร์ยังมีอีกหลายรูปแบบในการหลอกขายให้กับผู้ที่สนใจซื้ออย่างที่ผู้เสียหายไม่ทันคาดคิด
คงช้าไปแล้วที่จะถามว่า มีกี่วิธีที่จะช่วยลดโลกร้อน แต่ควรถามว่าคุณได้เริ่มทำอะไรบ้างแล้วหรือยัง
คนดีทำดีไม่ต้องคิด ความซื่อสัตย์เป็นคุณสมบัติพื้นฐานของคนดี
ต้องบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของการโกงทัวร์แบบนี้นะครับ นอกจากจะสูญเสียเรื่องของผลประโยชน์ทรัพย์สินเงินทองแล้วเนี่ยยังทำให้สูญเสียเกี่ยวกับเรื่องภาพลักษณ์ของการเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ดีด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับ เพื่อให้รู้ทันกลโกง ไม่ให้โดนโกงเรื่องประเด็นแบบนี้อีกนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมาย ร้อยตรีพิรศักดิ์เตชะพิพิธมงคลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ครับเรื่องของการโกงทัวร์แบบนี้
ครับผม
คือกรณีที่เราบอกเนี่ยนะครับ
อืม
เราไปซื้อทัวร์เสร็จแล้วพอถึงเวลาเราไปถึงสถานที่แล้วเนี่ยเรากลับติดต่อทัวร์ของเราไม่ได้
ครับ อืม อืม
เสร็จแล้วดันมีไกด์ท้องถิ่นมาซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นไกด์จริงหรือเปล่านะครับเข้ามาขอนำเที่ยวกับเราเราก็เสียเงินสองต่อเข้าไปอีก
ครับ อืม ครับ
แบบนี้เนี่ยเรามาดูกันทีละประเด็นก่อนเลยดีกว่า ถ้าเกิดว่าเราจะจองทัวร์เนี่ยเราจะมีวิธีการตรวจสอบอย่างไรบ้างว่าบริษัทนี้เนี่ย
อืม
น่าเชื่อถือแล้วเราก็จ่ายเงินเพื่อให้เขาพาเราทัวร์ได้จริงๆ
ง่ายๆเลยครับ การเปิดบริษัทเนี่ยอย่างแรกก่อนนะ การเปิดบริษัทมันจะต้องมีทะเบียนบริษัท
ครับ
บริษัททั่วไปแล้วคุณจะทำอะไรก็ตามแต่เป็นบริษัทจำกัดเนี่ยกฎหมายกำหนดว่าคุณจะต้องไปจดทะเบียนนะครับ พอจดทะเบียนเสร็จปั๊บมันจะมีเลขทะเบียนของบริษัทอยู่
อืม
พอกลับเข้ามาในเรื่องของเราเรื่องการท่องเที่ยว มันมีพระราชบัญญัติการนำเที่ยว ธุรกิจการนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กำหนดว่าใครจะทำอย่างนี้นะ ใครจะนำเที่ยวนะ
ครับ ครับ
จะต้องไปจดทะเบียน เพราะฉะนั้นจะมีเลขทะเบียนของผู้นำเที่ยว สังเกตง่ายๆ เวลาคุณไปซื้อทัวร์นะครับ ท่านผู้ชมไปซื้อทัวร์นะครับ ดูซะก่อนว่าบริษัททัวร์นี้นะครับ ได้จดทะเบียนเป็นบริษัทนำเที่ยวนะครับ ตามพระราชบัญญัตินี้หรือเปล่า ไม่ต้องไปถามถึงพระราชบัญญัติว่ามันอยู่ตรงไหนอย่างไร เดินเข้าไปนั่งโต๊ะปั๊บถามว่า เอ๊ะ คุณได้ใบอนุญาตเลขที่เท่าไหร่นะเท่านั้น
อืม
ถ้าเขาแสดงได้นะครับ ก็สบายใจระดับหนึ่ง แต่จริงๆไม่ต้องถามนะคุณท็อปเพราะกฎหมายกำหนดไว้ว่าให้ติดเอาไว้ในที่ที่เปิดเผย
ครับ
หมายความได้ว่าเดินเข้าไปต้องเห็นเลยแหละ
อืม
ไม่ใช่ไปติดตามหลืบเสา
อืม
ตามใต้บันไดหน้าห้องน้ำไม่ได้นะ
ครับ
ต้องติดให้เห็นชัดเจนนะครับ อย่างนี้
เออ
ก็ผ่อนคลายความกังวลไปได้ใช่ครับ
ตรวจสอบให้ดี นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเลขที่ทะเบียนนะครับของบริษัทของเขา
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเราไปถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยคนที่นำเราเที่ยวคนที่เป็นไกด์เนี่ยเขาก็ต้องมีใบอนุญาตถูกต้องไหมครับ
ครับ ถูกต้องถูกต้องเพราะกฎหมายกำหนดใช้ชื่อดูท่านผู้ชมดูชื่อกฎหมายนะพระราชบัญญัติธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์
อ่า
นำเที่ยวแสดงองค์กรก็คือตัวบริษัทมัคคุเทศก์คือคนพาเราไปเที่ยว
ครับ อืม
อันนี้ยิ่งง่าย
อืม
ง่ายกว่าเดิมเพราะมัคคุเทศก์กฎหมายกำหนดว่าจะต้องติดใบอนุญาตนำเที่ยวไว้ให้เห็นอย่างชัดเจนคุณไปซ่อนไว้ในกระเป๋าก็ไม่ได้ไปเอาไว้ข้างหลังก็ไม่ได้ต้องติดชัดเจนดูซะก่อนว่าไอ้หน้าตาที่เห็นเนี่ยเป็นพี่ณเดชน์หรือเปล่าหรือว่าเป็นใครนะครับดูให้มันชัดเจนว่าใครเป็นคนนำเที่ยวมีในนั้นก็จะมีหนึ่งชื่อนามสกุลนะครับรูปถ่ายแล้วเลขอนุญาตการเป็นมัคคุเทศก์อ่านะครับ
ครับ อ่ะ ครับ เอ่อตรวจสอบให้ถูกต้องนะครับทั้งบริษัททัวร์แล้วก็ไกด์ที่นำเราเที่ยวด้วยนะครับแต่ว่าสำหรับกรณีตัวอย่างที่เราไปถึงแล้วเราไม่เจอแล้วก็เราไปเจอไกด์ที่แบบว่าเป็นคนท้องถิ่นไม่มีใบอนุญาตด้วย
ถูกต้อง ครับ ครับ อืม อืม ครับ
แบบนี้เนี่ยเราสามารถเอาความผิดยังไงได้บ้างครับ
คืออย่างนี้แสดงว่าตามตาม วี ดี อาร์ นะแสดงว่าบริษัทเนี้ยตั้งใจเจตนาที่จะโกงอยู่แล้วมีอยู่เยอะคุณท็อปเดี๋ยวนี้เวลาเราไปไหนมาไหนนะคืออย่างนี้ธุรกิจการท่องเที่ยวเป็นธุรกิจที่ไม่ต้องลงทุนหมายความว่าพาไปเที่ยวน้ำตกคุณไม่ต้องสร้างน้ำตกเอง
อืม
พาไปเที่ยววัดคุณไม่ต้องสร้างวัดเองเพราะฉะนั้นก็เลยมีกลุ่มคนเนี่ยคิด ฉ้อโกงเอาเรื่องเหล่านี้มาขายมาขายทัวร์แล้วคนไทยคนไทยก่อนเพ่งเล็งไปที่คนไทยกันครับคนไทยเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือมีการวิจัยมาแล้วครับว่าหนึ่งปีคนไทยอ่านหนังสือไม่เกินเจ็ดบรรทัด
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นไม่รู้เรื่องอะไรแล้วเขาบอกเซ็นก็เซ็นเขาบอกยอมรับก็ยอมรับแหมเวลาไปสมัครอะไรต่างๆนะเขามี ช่องไม่ยอมรับกับยอมรับเราติ๊กก่อนเลยยอมรับแต่ไม่ได้อ่านอะไรสักอย่าง
agree ไว้ก่อน
agree ไว้ก่อนนะ agree ไว้ก่อนคือตกลงโอเคไหมมันฉัน
อ่า
โอเคค่ะ <laughs> นะครับไว้ก่อนเพราะฉะนั้นการนำเที่ยวเหมือนกันจะต้องไปดูก่อนว่าไอ้บริษัทนี้มันเจตนาโกงเมื่อคุณพลาดพลั้งตาม
ค่ะ
วี ดี อาร์ ไปแล้วเนี่ยคุณเอาผิดกับเขาได้แน่นอนก็คือหนึ่งเรื่องการฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายอาญา
อืม
นะครับแล้วมาดูตามเหตุการณ์อีกว่าพอเวลามีไกด์เข้ามาหาเนี่ยคุณก็ไม่ไม่ดูรายการนี้ แส <laughs> ดงว่าดูรายการนี้เพราะอะไรไม่ดูบัตรไกด์พอไม่ดูบัตรไกด์ทำไงคุณก็โดนเขาหลอกอีกไม่ว่าจะพาไปเที่ยวในที่ไม่สมควรไม่ว่าจะพาไปเที่ยวในราคาที่เกินจริงเร็วๆนี้มีข่าวคุณท็อป
อืม ครับ ครับ
ไปนัดกันแล้วบริษัททัวร์ก็ไม่มานะบริษัททัวร์ก็ไม่มามีป้าคนหนึ่งแกบอกฉันจะพาเที่ยว แม่น้ำเจ้าพระยาไปเหมาเรือให้ สามพัน ห้าพัน ตอนยังไม่ขึ้นเรือไม่บอกราคาเมื่อบอกราคาตอนไหนรู้ไหมตอนลงจากเรือ
อืม อืม
เขาบอกขึ้นฟรี
อ้าว
อ่าแต่ตอนลงเสียตังค์เขาบอกงี้นะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ดูอะไรไงพอไม่ได้ดูอะไรไม่ว่าจะเป็นบริษัทก็ดีมัคคุเทศก์ก็ดีทำผิดนะครับในเรื่องกฎหมายอาญาก็คือทำผิดฐานฉ้อโกงนะครับทำผิดตามพระราชบัญญัติการนำเที่ยวและมัคคุเทศก์อันนี้เป็นไกด์เถื่อนที่เรียกว่าไกด์เถื่อน
ครับ อื
เนี่ยแหละผิดแน่นอนมีกฎหมายอาญาถามว่าไปไหนไปตำรวจไม่ใช่เอ๊ะอะดูรายการนี้อะไรก็ไปตำรวจแต่จริงๆกระบวนความมันเป็นอย่างนั้นครับท่านผู้ชมครับ
ม ครับ
กระบวนความในกระบวนการยุติธรรมนั้นเขากำหนดให้ตำรวจนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ลำดับต้นในการรับฟังคำกล่าวทุกข์ร้องโทษภาษากฎหมายเรียกว่ากล่าวทุกข์ร้องโทษแต่จริงๆแล้วคือไปแจ้งความกับตำรวจนั่นแหละเพราะฉะนั้นตำรวจเป็นลำดับต้นเอะอะไรก็คือตำรวจตำรวจเพราะฉะนั้น
อืม
อย่างแรกอย่าทำผิดกฎหมายแต่เมื่อผิดกฎหมายปั๊บเดินทางไปหาตำรวจก่อนนะครับ
ครับอย่างนี้บริษัททัวร์ที่ผิดกฎหมายหรือว่าไกด์ที่เรียกว่าไกด์เถื่อนแบบนี้เนี่ยบทลงโทษหนักหนาสาหัสแค่ไหนครับอาจารย์ครับ
ครับ อืม มีโทษจำคุกครับมีทั้งโทษจำคุกและโทษปรับ จำคุกและปรับนะผมใช้คำว่าจำคุกและปรับหมายความว่าจำคุกก็ได้นะครับปรับก็ได้หรือโทษจำคุกและปรับอัตราโทษเนี่ยเมื่อเวลาโทษปรับมันไม่ค่อยสูงหรอก
อืม
แต่ผลเสียหายมันสูงแล้วท่านผู้ชมครับอย่าลืมอย่างหนึ่งครับว่าในกฎหมายเขาเรียกว่าการทำต่างกรรมต่างวาระคุณทำหลายๆครั้งมันก็มีโทษหลายๆครั้งจำคุกไม่เกินสามปีหนึ่งครั้งก็คือไม่เกินสามปีทำครั้งที่สองก็ไม่เกินสามปีเอามาบวกรวมกันบางบริษัทต้องโทษจำคุกถึงห้าสิบปีจากการกระทำอย่างนี้นะครับไอ้นั่นบริษัทไม่ค่อยกังวลหรอกเชื่อไหมเขาหนีอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่ท่านผู้ชมนี่สิที่ต้องได้รับผลกระทบเนี่ยเงินเนี่ยอย่างใน วี อาร์ ไม่รู้จ่ายไปเท่าไหร่นะยังมาเจอไกด์เถื่อนอีกพาไปเที่ยวอีกอันเนี้ยเนี่ยน่ากังวลนะครับน่ากังวลกระบวนการเนี่ยของมันก็อย่างที่บอกต้องเดินทางหาตำรวจต้องเดินทางหาสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเพราะในกรณีที่เป็นเป็นผู้ใช้บริการนะก็คือผู้ท่องเที่ยวเนี่ยเขาเป็นผู้บริโภคตามกฎหมายเรานะครับ
ครับ อืม อืมอ่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครจะไปทัวร์หรือว่าต้องมีไกด์นะครับ
อืม
อย่างที่บอกเลยคือเราต้องตรวจสอบไว้ก่อนตั้งแต่ตอนแรกก่อนที่เราจะไปนะครับหนึ่งคือบริษัททัวร์ที่เราติดต่อไปเนี่ยมีการจดทะเบียนถูกต้องแล้วหรือเปล่า
อืม ครับ ถูกต้องนะครับ
และถ้าเกิดว่าเราไปที่เคาน์เตอร์ของเขาเนี่ยคือใบทะเบียนของเขาก็ควรจะแปะโชว์ไว้ให้เราสามารถเห็นได้อย่างชัดเจน
ครับ
มากที่สุด
ครับ
นะครับแล้วก็อย่างที่สองคือถ้าเกิดว่ามีไกด์นำทัวร์ด้วยเนี่ยคือเขาต้องมีใบอนุญาต
อืม
และใบอนุญาตไม่ใช่ว่าเก็บไว้ในกระเป๋ากางเกงหรือว่าเอาไปใส่กระเป๋าสตางค์ต้องห้อยในที่ที่เราสามารถเห็นได้อย่างถูกต้องนะครับ
อืม เห็น ถูกต้อง
มาดูอีกกรณีบ้างดีกว่านะครับ ก็เป็นข่าวอยู่เห็นอ่านมาแล้วก็เหมือนกับว่าทัวร์นี่แหละของที่ไทยเราใช่ไหมไปซื้อไว้ก็โฆษณาไว้ว่าจะมีอาหารแบบนี้จะได้ไปที่นี่จะได้ทำกิจกรรมอย่างนี้จะมีบริการแบบนั้น
ครับ ครับ
แต่ถึงเวลาไปจริงก็เหมือนกับไปแต่ละที่ก็ไปแตะปุ๊บอ้าวหมดเวลาแล้ว
<laughs> ครับ
ได้ถ่ายรูปนิดเดียวหรือบางทีแวะเข้าห้องน้ำปุ๊บอ้าวหมดเวลาแล้วไกด์ก็มารยาทไม่ได้ดี service ไม่ได้บ้าง
อ่า อืม อืม อืม
หรืออย่างอาหารที่คิดว่าจะได้เป็นอาหารแบบนี้ แต่พอถึงเวลาจริงๆกลับกลายเป็นอีกประเภทหนึ่ง
อืม อืม
แบบนี้เนี่ยถือว่ามีความผิดไหมครับ
มีครับคืออย่างนี้อย่างที่เราคุยกันเอาไว้เนี่ยเวลาเราจะไปซื้อทัวร์หรือว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนผ่านบริษัทนำเที่ยวหรือมัคคุเทศก์เนี่ยนะอย่างที่บอกไว้ต้นรายการที่อาจารย์บอกว่าเวลาเราต้องดูนะว่าบริษัทนี้นะบริษัทนี้มีเลขใบอนุญาตหรือเปล่าแล้วจะพาไปเที่ยวที่ไหนต้องระบุสถานที่เที่ยวระบุได้ว่าจะพักตรงไหนอะไรยังไงเนี่ย ตรงนี้มันเป็นเอกสาร ดูเหมือนกันแต่ว่าพอไปถึงทางปฏิบัติจริงแล้วเนี่ยไม่เกิดอย่างที่อย่างที่คุณท็อปบอกว่าทัวร์แตะ
ครับ
<laughs> แตะปั๊บไปแตะปั๊บไปอย่างนี้เนี่ยมันไม่ได้มันเกิดขึ้นเยอะ
อืม
ในช่วงที่ผ่านมานี้เนี่ยมีการแข่งขันเนี่ยค่อนข้างสูงเดิมเนี่ยเรานิยมไปเกาหลีกันไปเกาหลีใต้มันมีซีรีส์เกาหลีคนก็ชอบหน้าตาหล่อหน้าตาสวย
ครับ
พอญี่ปุ่นเปลี่ยนใหม่วิธีการเข้าประเทศใหม่โดยวิธีการที่ไม่ต้องขอวีซ่าก่อนคือเป็นเขาเรียกวีซ่าหน้าด่าน
อืม
สิบห้าวันคนไทยสามารถเข้าญี่ปุ่นได้อยู่พำนักในญี่ปุ่นได้สิบห้าวันหากผ่านพิธีการทางตรวจคนเข้าเมืองไปแล้วก็พูดง่ายๆคือลงเครื่องปั๊บตมให้เข้าเมืองได้เนี่ยคุณอยู่เลยทัวร์ไปญี่ปุ่นก็เลยแข่งขันแล้วทีนี้ไปดูรายการเลย สี่วันห้าคืนแต่จริงๆไอ้ไอ้ไอ้วันแรกที่นับเนี่ยขึ้นเครื่องตอนห้าทุ่ม พอข้ามไปตีหนึ่งปั๊บมันเป็นอีกวันหนึ่งนะไปเขาเรียกว่าเขาไปเลี่ยงบาลี
อืม
เพราะฉะนั้นต้องดูต้องสังเกตให้ดีๆว่าคุณไปเนี่ยเขาไปยังไงสามวันห้าคืนจริงหรือไม่มันคุ้มค่ากับราคาหรือเปล่าอันนี้เรื่องเรื่องระยะเวลาทีนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นไปกินอาหาร
อืม
ไปร้านนั้นไปร้านนี้ทำนั้นทำนี้ทำ shop นั้นลง shop นี้กินนู่นดูแล้วคุ้มค่ามากคุณครับสามหมื่นไปการบินประจำประเทศไปการบินไม่ใช่ low cost ละไปนู่นไปนี่โอ้โหรู้สึกผมก็อยากไปนะแต่พอถึงเวลาแล้วมันไม่สามารถที่จะไปเที่ยวได้อย่างเพลิดเพลินใจผมใช้คำนี้เพราะอะไรบริษัทนำเที่ยวเขามีหลักจรรยาบรรณกฎหมายบอกว่าจะเป็นบริษัทนำเที่ยวได้ต้องจดทะเบียนแต่ทีนี้มันมีจรรยาบรรณมันมีกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องอยู่เนี่ยว่าบริษัทนำเที่ยวจะต้องทำให้เกิดคุณภาพเอาพูดภาษาชาวบ้านครับท่านผู้ชมครับต้องมีคุณภาพเพราะอะไรที่มันไม่เกิดคุณภาพไม่เกิดคุณภาพขึ้นมาเนี่ยเราก็เอาผิดกับเขาได้แต่ก่อนจะไปกับเขาต้องดูก่อนว่ามันมันสมควรไหม
อืม อืม อืม
วันหนึ่งไปห้าที่เอาเฉพาะในกรุงเทพเราเนี่ยไปได้เกินสองที่ถือว่าเก่ง
อืม
เราจะไปกรุงโซลถือว่าเป็นเมืองหลวงของเกาหลีเขาไปโตเกียวมันถือว่าเป็นเมืองใหญ่ของญี่ปุ่นเขาต้องดูว่ามันจะไปได้ยังไงอ่านี่หนึ่งละสองเรื่องอาหารการกินมันเป็นเรื่องธรรมดาสังเกตท่านผู้ชมครับเขาจะมีคำว่าหรือใกล้เคียงเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องทำใจนะอย่าไปบอกว่าเขาผิดอย่างเดียวเพราะเขาเปิดช่องในทางกฎหมายแล้วว่าเขาใช้ว่าหรือใกล้เคียงพักโรงแรมกอไก่หรือโรงแรมระดับใกล้เคียงอันนี้ถือว่าเขาบอกคุณแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับในสภาพตรงนี้แต่ถ้าเราไม่ยอมรับเราก็ไม่ต้องซื้อไป
ครับ อืม อืม ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะของทัวร์ที่มันเกิดขึ้นที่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 เป็นเป็นข่าวแล้วก็นิยมกันตอนนี้นะ
อืม อืมดูรายละเอียดไว้ก่อนนะว่ามันคือยังไงบ้างจะได้ไม่ไปแล้วผิดหวัง
ครับ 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 ใช่นอกเหนือจากนั้นฝากนิดนึงท่านผู้ชมครับเมืองไทยเราเนี่ยทรัพยากรคนที่เข้ามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างเยอะทรัพยากรต่างๆมันมีมากแล้วคนไทยก็ฉวยโอกาสฉวยโอกาสตอนนี้ก็คืออย่างเช่นมันจะมีแก๊งทัวร์เนี่ยถูกต้องแล้วล่ะแล้วก็พอมาบอกปั๊บเดินเข้าไปหาไปหาคุณท็อปคุณท็อปเนี่ยเมืองไทยนะเป็นช่วงเทศกาลเป็นช่วงของสถาบันเบื้องสูงหรืออะไรก็ตามแต่อ้างสิ่งต่างๆเข้ามาแล้วก็บอกว่าอัญมณีถูกเครื่องประดับถูกถ้าซื้อช่วงนี้ถูกก็จะพาคุณท็อปไปขึ้นรถตุ๊กๆคันหนึ่งตุ๊กๆเนี่ยก็สมอ้างเข้ามาจอดรอแถวเลยแล้วก็พาไปที่ร้านจิวเวลรี่ร้านจิวเวลรี่เนี่ยพอเข้าไปปิดประตูตึ้งเลย
อืม
แล้วก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่มีคนต่างๆนั้นอยู่แถวๆนั้นแล้วสุดท้ายกลโกงเขาก็คือว่าซื้อวันนี้ได้ส่วนลดแต่คุณซื้อไปแล้วคุณติดกระเป๋าไปไม่ได้เพราะเดี๋ยวจะมีปัญหากับศุลกากรศุลกากรไทยที่สนามบิน
อืม
ให้คุณให้ที่อยู่ไว้แล้วเราจะส่งไปให้ตอนให้ที่อยู่นะเราเขียนเองเอาของบรรจุใส่ถุงเองนะผนึกเองนะแต่พอไปถึงบ้านเขาเช่นในต่างประเทศที่อเมริกาที่อังกฤษก็ตามแต่เปิดมามันไม่ใช่ของที่เราซื้อ
อืม
แล้วมันเป็นของที่ไม่ได้มีคุณภาพหรือเป็นของที่ไม่ใช่ราคาอย่างนั้น
อืม
นี่คือทัวร์ที่มันเกิดขึ้นนี่คือในมุมที่ไม่ดีท่านผู้ชมครับที่พูดตรงนี้คืออยากจะเตือนกันไว้ไม่ใช่ว่าเมืองไทยเอะอะไรก็ไม่ดีจริงๆไม่ใช่สิ่งดีๆเยอะแยะมากมายแต่เราก็เตือนในมุมที่ไม่ดีเอาไว้เพราะจะได้รู้ทันกลโกงอ่านะครับ
ครับ อืม จริงๆแล้วคือเวลาคนที่ไปท่องเที่ยวเนี่ยนะจะไม่คิดอะไรมาก
อืม
เวลาไปเที่ยวก็อยากไปใช้จ่ายอยากไปมีความสุขก็เลยกลายเป็นว่ากลายเป็นประเด็นที่คนอื่นมาเอารัดเอาเปรียบไป
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วไม่ควรนะครับสำหรับการโดนเอาเปรียบแบบนี้นะครับ
ถูกต้อง
รู้ไว้จะได้ทันกลโกงนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราพักกันก่อนสักครู่นึงครับ ช่วงหน้ายังมีสาระดีๆรออยู่นะครับกับช่วงรู้แล้วรอดครับ
เกิดมาพึ่งกัน ผิวพรรณใช่แบ่งศักดิ์ศรีวันนี้เราอยู่คิดดูให้ดี ถึงจะจนจะมีอย่าไปสร้างเวรกรรม คืนทำชั่วไปอาจต้องใช้กรรมเวร
ความดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องช่วยกันทำ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน สนับสนุนคนไทยทำดี มีจริยธรรม
เอาละครับท่านผู้ชมครับความฝันกับการท่องเที่ยวความสุขกับการเดินทางจะมาลายหายสิ้นไปครับถ้าท่านไม่ตระหนักดีๆให้เรื่องของกฎหมายการนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ครับพระราชบัญญัติการนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กำหนดเอาไว้ว่าบริษัทนำเที่ยวนั้นจะต้องขึ้นทะเบียนและจดทะเบียนกับหน่วยงานของทางราชการในการนำเที่ยวการชักชวนใบปลิวโฆษณาต่างๆก็ต้องระบุเอาไว้ให้ชัดเจนครับว่า หนึ่ง สถานที่ผู้ประกอบการนั้นชื่ออะไร เลขทะเบียนอะไร สอง ครับพาท่านไปเที่ยวที่ไหนมีจุดแวะพักอย่างไร สาม ครับราคาการให้บริการรวมทั้งวิธีการจ่ายนั้นจะต้องทำอย่างไรและสุดท้ายครับจำนวนผู้ท่องเที่ยวในครั้งนั้นๆต้องไม่ต่ำกว่าปริมาณเท่าไหร่หากว่ากำหนดในการขั้นต่ำเอาไว้นะครับ ในขณะเดียวกันครับ ถ้ามีมัคคุเทศก์พาท่านนำเที่ยวมัคคุเทศก์ก็เช่นเดียวกันครับจำเป็นอย่างยิ่งครับมัคคุเทศก์นั้นจะต้องจดทะเบียนขึ้นเลขทะเบียนมัคคุเทศก์ถ้าทั้งสองอย่างนี้ฝ่าฝืนต่อข้อกฎหมายแล้วครับท่านมีโทษจำคุกนะครับสำหรับบริษัทนำเที่ยวนั้นท่านมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับมัคคุเทศก์ก็เช่นเดียวกันครับอย่าชะล่าใจถ้าท่านไม่ได้ขึ้นทะเบียนเอาไว้ไม่มีเลขนำเที่ยวของมัคคุเทศก์ที่ถูกต้องนะครับท่านมีโทษจำคุกหนึ่งปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับสำหรับผู้บริโภคครับถ้าท่านจะสร้างความสุขจากการท่องเที่ยวท่านต้องตระหนักให้ดีครับว่าท่านได้ไปเที่ยวกับพี่ผู้นำเที่ยวที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วหรือไม่มิฉะนั้น ท่านก็ถูกหลอกครับ
หากพบทัวร์ราคาถูกให้คิดไว้ก่อนเลยว่ามีความเสี่ยง เพราะคนซื้อทัวร์ทั่วๆไปจะเปิดดูจากหนังสือพิมพ์เว็บไซต์ ถ้าพบทัวร์ที่ถูกมากๆและถูกกว่าคนอื่น ก็ให้ระมัดระวังไว้จะดีที่สุด และถ้าหากต้องการจะดูให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ควรติดต่อเพื่อขอดูรายการทัวร์และรายละเอียดก่อน ต่อมาต้องตรวจสอบว่าบริษัทที่ขายทัวร์นั้นมีตัวตนจริงหรือไม่ มีสถานที่ตั้งของบริษัททัวร์ มีโทรศัพท์พื้นฐาน อย่าซื้อเพียงแค่ได้คุยผ่านโทรศัพท์มือถือ และให้สอบถามรายละเอียดให้ชัดเจน ซึ่งถ้าเป็นบริษัทที่ตั้งขึ้นมาหลอกลวงส่วนใหญ่ จะไม่ค่อยมีความรู้เรื่องท่องเที่ยว มีพิรุธ และอย่าซื้อเพียงได้เห็นการโฆษณาชี้ชวนผ่านเว็บไซต์ เพราะเดี๋ยวนี้มีบางคนที่ต้องการหลอกลวงได้ลงทุนทำเว็บไซต์ไว้อย่างสวยงาม ขณะเดียวกันควรดูว่าบริษัททัวร์นั้นๆเป็นสมาชิกของสมาคมต่างๆในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวหรือไม่ เพราะทำให้รู้ว่าบริษัทนั้นๆมีส่วนร่วมในสังคมผ่านการตรวจสอบ และสุดท้ายให้ดูว่าพนักงานตอบคำถามได้ดีไหม มีความรู้เรื่องท่องเที่ยวหรือไม่ และเร่งรัดให้โอนเงิน หรือจ่ายเงินแบบผิดปกติหรือไม่ ที่สำคัญก่อนโอนเงินทุกครั้ง ทางลูกทัวร์จะต้องดูว่าโอนเงินไปให้ใคร เพราะตามปกติ ทางเจ้าของบริษัทจะระบุชื่อผู้รับโอนอย่างชัดเจน ซึ่งเราในฐานะผู้ซื้อต้องตรวจสอบว่า ชื่อคนที่ต้องโอนเงินไป กับในเว็บไซต์ ตรงกันหรือไม่ อย่างไรก็ตาม คนที่ชอบซื้อทัวร์ผ่านทางเว็บไซต์อย่างเดียว ก็ต้องระมัดระวัง เพราะมีเว็บไซต์ที่ดูดีที่ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อหลอกลวง ถ้าถามว่าผู้ซื้อจะหลบหลีกหนีจากบริษัทที่ตั้งใจหลอกลวงได้อย่างไร การยอมเสียเวลาเพื่อเปิดอินเทอร์เน็ต เพื่อตรวจสอบว่าบริษัทนั้นๆ เคยโกงใครหรือไม่ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ช่วยตัดสินใจก่อนจ่ายเงินได้เหมือนกัน แต่ก็ต้องแยกแยะกับกรณีการวิพากษ์วิจารณ์ เรื่องการบริการไม่ดี ไม่ถูกใจ ออกจากการหลอกลวงด้วย และกรณีที่ขายทัวร์ราคาถูกกว่าปกติจนเกินห้ามใจ ก็ต้องยิ่งตรวจสอบอย่างเข้มข้นด้วย
คุณผู้ชมครับก่อนที่จะซื้อทัวร์จากบริษัทนะครับตรวจสอบให้ดีๆก่อนว่าบริษัทนั้นๆเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดเพื่อความมั่นใจของเราในการท่องเที่ยวอย่างมีความสุขด้วยนะครับวันนี้ได้รับความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะครับจากร้อยตรีพีรศักดิ์เตชะพิพิธมงคลนะครับขอบคุณด้วยสำหรับผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายของเรานะครับรายการรู้ทันกลโกงขอเป็นหนึ่งกระบอกเสียงนะครับที่ช่วยแก้ไขปัญหาตีแผ่กลโกงทุกรูปแบบเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพอย่างรู้ทันหมดเวลาสำหรับผมท็อปชลทิศและรายการรู้ทันกลโกงรายการที่เปิดกลโกงให้คุณรู้ทันแล้วครับลาแล้วครับสวัสดีครับ